สวัสดีครับพี่น้องสู่ทุกคน ปลูกต้นไม้ครับ ปลูกปล่อยทิ้งเลยครับ เห็นไหมครับนี่ ใส่ปุ๋ยดูต้นนี่ยังบ่ได้มาตัดหญ้าออกให้มัน ครับ แก้วมังกรครับ นี่แต่งไว้มันหล่น ลองเอาขึ้นพี่น้อง ปลูกใส่รั้วนี่ครับ ปลูกใส่หลักแข้งหัวบ้านเฮานั่นแหละ นี่ก็ยังบ่มาดึงขึ้นลืม มันต้องดึงขึ้นครับ มันค่อยสิเป็นหมาก เอานี่ครับนี่เป็นดอก เห็นดอกป่ะครับ นี่ เป็นดอกแล้วครับ นี่เก็บไปชุดหนึงแล้วครับ ผมไม่ได้ถ่ายตอนผมเก็บนะครับ ตอนที่ผมเก็บผมไม่ได้ถ่าย นั่นครับ ดอกหนึงครับ เห็นป่ะพี่น้อง เออ นั่นแหละครับ มันเป็นลูก มันดอกออกมาที่ครับ แล้วก็ที่ดอกออกมาครับ มันก็สิบาน บานแล้วก็สิเป็นลูกเลย อันนี้เคยเป็นแล้ว เป็นลูกไป 10 กว่าแล้ว อันนี้ นี่ครับ ดอกมันครับ ดอกแก้วมังกรนะพี่น้อง โอ้ย มดกัดผม มดแดง เต็มหมดเลย ตัดหญ้าเมื่อกี้ครับ เจอมดแดง มันก็จะออกเรื่อยๆครับ หลังจากที่มันเริ่มเป็นแล้ว ก็ใส่น้ำหมักที่ผมนั่นแหละครับ นี่ครับ อันนึง อ๋อ อันนึงครับ พี่น้อง เห็นปะ นี่อันนึงนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ บางทีมันเป็นคู่กันสองอันสามอันครับ สองดอกสามดอกครับ อันนี้ที่เห็นก็สี่หน่วยแล้วเนาะที่เห็น คือถ้าเป็นมาสี่โอกาสหล่นบ่มีครับ ถ้าเฮาบ่ไปแตะต้องไปงัดไปแงะมันนะครับ มันจะบ่หล่นเลยพี่น้อง แก้วมังกรปลูกง่ายๆครับ ปลูกใส่เสาฮั้วแล้วเนี่ยแหละครับ ถ้าบ่ใส่เสาฮั้วก็เฮ็ดหลักขึ้นต่างหากก็ได้ครับ มันจะขึ้น เดี๋ยวมันก็ค่อยๆขึ้น ค่อยขึ้นพี่น้อง นี่ที่ผมมาเกี่ยวหญ้า ผมก็เกี่ยวออกจากโคนมันนะครับ ปลูกไว้ข้างในครับ แต่ยังเขาว่าปลูกข้างถนน ไอ้ที่แปลงนี้แต่ก่อนที่ให้เป็นถนนนี่ คือเป็นที่แปลงนี้ครับ แปลงของผมเนี่ยครับ ให้เฮ็ดถนน แปลงนี้แปลงเดียวครับที่ให้ อันนี้เพิ่นไม่ได้ให้ เพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นบ่มีประโยชน์ เพิ่นก็เลยบ่ให้ ก็บ่ผิดหรอกครับ นี่คือที่นี่ แปลงนี้เป็นเขาเป็นคนให้ครับ แปลงที่ผมซื้อทั้งหมดเลย อู้ ไปฮอดปากทางครับ ให้เขามาเป็นถนน ครับ คือผมปลูกสุหลักแหละครับ แต่ว่ามันบ่ได้ดูแล มันเลยบ่ทัน อันนี้ก็ต้องมามัดขึ้นครับเนี่ย ต้องมามัดขึ้น นี่หมากลิ้นฟ้าครับ ต้นลิ้นฟ้ามันล้มครับเนาะ ลูกมันกำลังหลายนะครับ เพราะมันล้ม ต้นนี้ต้นใหญ่สุด ผมเอามาจากเพชรบูรณ์บ้านผมอะนะครับ มันล้ม แต่ว่ามันบ่ตายครับ เดี๋ยวมันก็ขึ้น ล้มปล่อยมันอย่างงี้ครับ ข้างในเป็นต้นขนุน เป็นต้นมะขามเทศ เอามาทางบ้านเฮาทั้งนั้นครับ เพราะว่าทางนี้สิบ่มีต้นมะขามเทศ ขามเทศพันธุ์เขาใหญ่ครับ ผมยังบ่ได้ไปขยายลงเขาลงอะไร ได้กินแล้วแหละ แต่ว่ามันบ่เต็มร้อย อันนั้นก็เป็นแล้วครับ ต้นหมากลิ้นฟ้าครับ ต้นเป็นดอกแล้วครับ กำลังจะติดครับ คือผมปลูกรอบหมดเลยครับนี่ เพราะว่าเอาใส่ฮั้วไว้ แล้วค่อยเอาสิตัดไม้ไผ่มาเฮ็ดฮั้วขึ้น แล้วก็สิดึงมันขึ้นข้างบนหมดครับ ดึงแก้วมังกรขึ้นบนหมด แล้วก็เฮ็ดเป็นฮั้ว แล้วก็ให้มันพันไปเลยครับ เอาว่าเฮ็ดเป็นฮั้วกินได้แบบสไตล์แก้วมังกรนะครับ ผมวางแผนไว้ คือจั่งซั้นครับ ตัดไผ่นะครับ จะตัดกอไผ่พวกนั้นออก กอไผ่ต้นนี้ใหญ่เนาะ ตัดออก มันค่อมสายไฟแล้วนี่ เดี๋ยวจะได้มาตัดตอนบ่ายๆ จักหน่อย ตอนนี้ก็บ่ายแล้วเหรอวะ เดี๋ยวไปละหมาดแล้วก่อนค่อยว่ากัน นี่ที่ผมบ่ห่อนี่ก็ นี่ก็เป็นฝรั่งกิมซุงเลยครับ เอ้ย ไอ้ฝรั่งอิหยังวะ ไรเม็ดนะ ลืมชื่อ ฝรั่งไรเม็ดอะไรวะนะ กิมซุงวะ กิมซุงมันหน่อไม้อันเหรอ นึกบ่ออกเลยบาดนี้ หมากสีดาบ้านเฮานะครับ แต่ว่ามันเป็นพันธุ์ที่เขาเฮ็ดขายกันครับ อยู่นี่ถ้าบ่ห่อบ่ได้กินเลยพี่น้อง แมลงวันทองมันไข่ใส่แล้วมันทำให้มันเสียครับ บางทีแดงๆ แดงๆ มันครับ มันเสียเพราะอันนี้แหละ เสียเพราะแมลงวันทองครับ นี่ผมปลูกมาฮอดนี่ ตรงทางนู้นก็ปลูกไปครับ ปลูกไปอ้อมบ้านเลยครับ มันก็มีอันงามอันบ่งาม อันนี้เป็นเชื้อราครับ นี่ ผมก็เอาเลยเอาน้ำหมักผมรด มันก็ดีขึ้นนะครับนี่ นี่ เขาแตกมาใหม่ก็บ่เป็นแล้วครับนี่ แตกมาใหม่ก็บ่เป็นแล้ว นี่ครับ มันมีอยู่ต้นนี้ต้นเดียวที่รักษาอยู่ตอนนี้ นอกนั้นก็คือปกติครับ ทุกอย่างใส่น้ำหมักกับปุ๋ยขี้งัวเท่านั้นครับ ปุ๋ยขี้งัวก็เอาน้ำหมักราด แล้วมันก็กลายเป็นจุลินทรีย์ไปเลย นี่บ่มียาฆ่าแมลงครับ ที่มีก็คือยากันยุงเท่านั้นครับ สิบ่ใส่เลย ยากันยุงไว้ฉีดยุงไล่ล่ามกัดคนนั่นครับ ผมบ่ได้เฮ็ด บ่ได้เอา บ่ได้ตะไคร้ไล่ยุงมันบ่มีครับ อยู่ทางนี้ เดี๋ยวต้องหามาปลูกไว้แหละครับ ค่อยสิว่ากัน ค่อยสิได้มีใช้ ไปต่อเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเกี่ยวเกาะไปก่อน จะเอาหญ้าขึ้นบ่าซั่นนี่ ตั้งก่อน เดี๋ยวพี่น้องสิตาลาย แก้วมังกร แก้วมังกร อันนี้ปลูกหมดทุกอย่างครับ นั่นกระท่อน กระท่อนพันธุ์ด้วยกัน ปลูกไว้ ได้กินทุกปีครับ นี่ ถึงเดินทางข้างในนี่เป็นเดินได้ ทางไปนู่น แต่ว่ามันหกนำบ่เดินครับ กลับเข้าบ้านแล้ว เดินพักเดียวถึงบ้านแล้ว บอกพี่น้อง มันอยู่บ่ไกลบ้านครับ ออกไปออกนอกห้วยไกล เอาอันนี้ไปให้แพะ หญ้าไปให้แพะครับ จะร้องแพะนะ ถ้าเห็นคนฮ้องมันนั่นแหละ มันสิฮ้อง มันร้องอยู่นั่นน่ะแพะ เป็นนิสัยของมันครับ ไก่หลายครับ ไก่ผม เป็นร้อยๆ ครับ ถอยไป ถอยเร็ว ถอยไป ไป ไป ถอย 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 ถอยลูก ถอย ก่อน ถอย เร็วๆ ไป ถอยเร็ว ถอย ถอยเร็ว ถอยก่อน เหยียบไว้ได้เลย ถอยก่อนเร็ว โอ้ย มดแดงกัดพี่น้อง นี่ครับ ผมมาให้มันจั่งซี้ซุมื้อครับ มื้อละสามสี่ถุง <coughs> มันจะกินดีครับ พวกต้นไม้ใบไม้ ยิ่งเป็นใบข่อยนี่ยิ่งดี ใบข่อยกับไมยราบ จะแก้โรคท้องอืดกับไข้หวัดครับ แพะผมจะบ่มีท้องอืดครับ สองเทื่อแล้วบอกนี่ บ่มีท้องอืดสักตัวครับ มีปัญหาฉีดยาเอง ฉีดยาบำรุงกับฉีดยาฆ่าพยาธิเท่านั้นครับ พอเจ็บไข้ไข้ป่วยมันยังบ่ค่อยมีครับ เพราะว่าผมจะให้กินพวกนี้ตลอด <coughs> คือใบข่อยครับ ใบข่อยกับไมยราบ ใบข่อยได้แก้ท้องอืด แก้ไข้ ไมยราบก็แก้ไข้คือกันครับ ทำพอบ่มีท้องอืด ถ้าเฮาฉีดยาพยาธิดีๆ มันสิบ่ค่อยเกิดปัญหาตัวนี้นำครับ แพะนะ มีหยังปรึกษาได้ครับ เป็นเรื่องบ้านๆ นะครับ บ่แม่นเลี้ยงแบบเป็นฟาร์ม แบบเลี้ยงแบบชาวบ้านเลี้ยงครับ วิถีชาวบ้าน ถามว่ามีตายบ่ มี มีคือกันครับ แต่มันบ่มี แต่ว่าบ่มีตายเพราะโรคท้องอืดท้องอะไรเนี่ยบ่มีครับ เพราะแพะนี่สิเป็นสัตว์ที่โรคหลายขนาดครับ โรคเยอะ มันน่ะ เรื่องของให้กิน เราต้องเลือกของที่เป็นยาเป็นสมุนไพรครับ ใบไม้นี่คือกัน ต้นสาบเสือก็เอามาให้กินครับ ต้นสาบเสือก็ใส่ผสมมา มันก็สิกิน ถ้าเอาแต่สาบเสืออย่างเดียว มันก็กินแยบๆๆ มันก็จะบ่กินต่อเลย นิสัยมันนั่น ต้องเอาแบบยาผสมกันครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ลงแค่นี้นะครับ พี่น้อง สวัสดีครับ อยู่ดีมีแฮงสุขทุกคน ร่ำรวยเฮงๆ สุขภาพแข็งแรง กดไลค์กดติดตามให้ด้วยเด้อครับ แล้วก็กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์พร้อมครับ ผมจะได้เข้าไปติดตามกลับครับ ว่าซอยๆ กัน เจ้าก็ซอยผมก็ซอยเจ้า เพราะว่าผมตอนนี้ช่องเก่าของผม 300 กว่า ผมเข้าบ่ได้ครับพี่น้อง กำลังหาวิธีอยู่ เห็นแต่ว่าเข้าบ่ได้นี่ มันต้องมีอะไรผิดพลาดสักอย่างแหละ แต่ว่าพอไปกดแอด ผมมันกดแอดปุ๊บเราเห็นเลย แต่ว่ายังเข้าบ่ได้ พยายามเรียกคืน มันสร้างหลายอันนั้น เดี๋ยวค่อยไปหาวิธี หาปรึกษาคนที่รู้ครับ คนที่เขาเก่ง ผมบ่เก่ง ตัดต่อก็บ่เป็นพี่น้อง มาจั่งใดไปจั่งซั้นเลย เรียวๆ เลย ครับ สวัสดีครับทุกผู้ทุกคนครับ อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเฮงๆ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับเด้อ สวัสดีครับ